สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ช่วงเช้าๆก็มาพบกับพ่อพราหมณ์เช่นเคยในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะครับก็เนื่องจากที่แรงบันดาลใจที่ครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันนะฮะเพื่อหา ปัจจัยนะฮะไปสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าสุงนะครับพ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์นะฮะอัญเชิญอาราธนา พระเครื่องนะฮะสุดยอดพระเครื่องนะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อวัดท่าสุงนะฮะแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะเป็นหลักๆนะฮะมาให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ เช่าบูชากันนะฮะเพื่อที่จะหาปัจจัยไปร่วมสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถนั่นเองนะฮะ โดยปัจจัยที่พ่อพราหมณ์บวกไปจากราคาทุน ครึ่งหนึ่งจะหักเข้ากองบุญทันทีนะฮะเป็นกองบุญปิดทองและเป็นกองบุญทุกๆกองบุญที่ครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ได้ทำกันในทุกๆวัน นะครับผม ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็เอาไปเป็นค่าใช้จงค่าใช้จงใช้จ่ายอะไรนะฮะแล้วก็หมุนเวียนอยู่ในกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์นะครับผมก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมากๆนะครับที่อุดหนุน ให้ความสักการะบูชาสมเด็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดมานะครับวันนี้ก็เป็นพระเครื่องอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่พ่อพราหมณ์มีความภาคภูมิใจที่อยากจะนำเสนอนะครับผมแต่ว่าพระเครื่องที่นิมนต์มาในวันนี้เนี่ยเป็นพระเครื่องที่ เอฟ เอฟ ซี ท่านจองมาฮะ <laughs> เพราะว่าพระเครื่องบางรุ่นเนี่ยบางรุ่นบางเนื้อบางพิมพ์เนี่ยฮะจะมีราคาสูงนะครับเพราะว่าสร้างน้อยแล้วก็หายากแล้วก็เป็นที่ต้องการ มากนะครับอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ พ่อพราหมณ์เองก็เลยไม่ไม่ได้มีทุนมากพอที่จะมาสต็อกฮะมา บูชาไว้เยอะๆนะฮะก็เลยบูชาบางทีก็บูชาตามออเดอร์นะฮะก็คือเพื่อนๆ เอฟ เอฟ ซี ทั้งหลายได้ให้ความต้องการมาก็พ่อพราหมณ์จะหามาให้นะฮะแต่ต้องบอกนิดนึงครับว่าพระรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะฮะแล้วก็ราคาตามท้องราคาตามตลาดพระโดยทั่วไปเนี่ยสูงจริงๆฮะแต่คำว่าสูงเนี่ยมันสูงในความรู้สึกฮะแต่ว่าพุทธคุณเนี่ยไม่มีประมาณฮะ ให้ชมนะครับผม เอฟ ซี จองมานะฮะนี่นะครับผมสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ เนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินนะฮะมีพิมพ์ใหญ่นะฮะ กับพิมพ์เล็กนะครับผม พระเครื่อง รุ่นสมเด็จพ่อองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์เนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินนี้มีความพิเศษมากกว่าเนื้ออื่นๆตรงที่ว่า คือกระบวนการในการที่จะทำให้เป็นเนื้อเขียวเหล็กไหลเนี่ยมีกระบวนการที่ซับซ้อนแล้วก็ยากแล้วก็คงความเข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะนั่นก็คือปกติเนี่ยองค์พระเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงนะฮะองค์พระนี่เป็นเนื้อทองแดงนะฮะแต่พอทำองค์พระมาอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางวัดนะฮะพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะผู้จัดทำนะฮะก็ต้องไปบวงสรวงขออนุญาตนะฮะ นำไป แช่บ่อแร่เหล็กไหลนะฮะซึ่งอยู่ในภูเขาเขตเขตหนึ่งของจังหวัดนครปฐมนะฮะท่านไม่บอก <laughs> ท่านไม่บอกที่นะฮะเพราะกลัวว่าญาติโยมจะไปรบกงรบกวนเนื้อกลัวจะทัศนียภาพหรือว่ากลัวเกิดจะเกิดความเสียหายนะครับจะรู้เฉพาะผู้ที่ได้ได้สร้างวัตถุมงคลแบบที่มีความ พิเศษพิเศษขึ้นมานะฮะ นำไปแช่บ่อแร่เหล็กไหลสามวันนะฮะ จากเนื้อที่เป็นทองแดงนะฮะเดิมที่เป็นเนื้อทองแดงก็เลยกลายเป็นติดเนื้อเขียวขึ้นมาก็เลยชื่อว่าเนื้อเขียวเหล็กไหลนั่นเองนะฮะนี่คือที่มาที่ไปของการสร้างสมเด็จองค์ปฐมเนื้อเขียวเหล็กไหลนะฮะแล้วก็หน้ากากเงินหน้ากากเงินก็ประกบทีหลังนะฮะผม ดังนั้นพระเครื่องรุ่นนี้เป็นพระเครื่องที่ ผู้คน ต้องการนะฮะแล้วก็สร้างน้อยด้วยนะครับผมเป็นพระเครื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิรกันจนธรรมวัดท่าขนุนนะครับท่านพุทธาภิเษกเมื่อกรรมฐานพิเศษปีสองห้าหกสี่นั่นก็คือวันที่สิบเก้านะฮะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะฮะแล้วก็ในการพุทธาภิเษกในครั้งนั้นเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เล่าให้กับลูกหลานพุทธศาสนิกชนลูกศิษย์ลูกหาฟังว่าการพุทธาภิเษกพระเครื่องรุ่นเนื้อรุ่นสมเด็จพ่อองค์ปฐมหรือว่าพระเครื่องชุดนี้เนี่ยมีความพิเศษมากตรงที่ว่า ไป นิมนต์กราบอาราธนาองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดๆก็ไม่มีพระองค์ใดเสด็จไปนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอรหันต์องค์ใดๆก็ไม่มีองค์ใดเสด็จอันมีพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานที่สุดก็ไม่มีองค์ใดเสด็จ <laughs> นะหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านบอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กว่าเออสมเด็จองค์ปฐมนะ ใครจะไปกล้าล่ะ ก็ไปนิมนต์อาราธนาสมเด็จพ่อองค์ปฐมท่านเองสิพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านก็เลยไปที่วิมานสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะไปไปถึงก็ไปกราบเรียนนะฮะขอกราบอาราธนาพระบารมีสมเด็จพ่อองค์ปฐมได้ช่วย ทรงพระเมตตาไปพุทธาภิเษกนะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์แล้วก็วัตถุมงคลสมเด็จพ่อองค์ปฐม ในครั้งนี้เกี่ยวกับเข้ากรรมฐานพิเศษสามคืนของเกล้ากระหม่อมฉันที่เถิดพระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระองค์ปฐมท่านก็รับคำโดยการยิ้มพอยิ้มเสร็จแล้วท่านก็เลยทำพระวรกายให้ใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาลฮะแล้วก็พุ่งลำแสงมาที่วัตถุมงคลทั้งหมดนะฮะเป็นเวลานานเป็นลำแสงที่ สีขาวเจิดจ้าเจิดจรัสมากกว่าดวงอาทิตย์เป็นพันๆดวงนะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะใช้อำนาจสมาบัติจะใช้อำนาจทิพพจักขุญาณขนาดไหนต้องการที่จะเพ่งดูว่าพระเครื่องที่สมเด็จพ่อท่านทำให้เนี่ยมีสภาพเป็นอย่างไรนะฮะปรากฏว่ามองไม่เห็นฮะ เพราะว่าอานุภาพของพระพุทโธอปปมาโนนั่นเองนะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมทรงพระเมตตามาพุทธาภิเษกให้แบบนี้ ตลอดทั้งสามวันนะฮะ สามวันสามคืนนะผมตลอดทั้งสามวันสามคืนนะฮะก็คือวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะฮะเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะครับผมดังนั้นเป็นพระเครื่องที่พุทธศาสนิกชนต่างให้ความ คือให้ความศรัทธาแล้วก็ให้ความรักและให้ความศรัทธาบูชาเชื่อถืออย่างมากนะฮะ เนื้อเนื้อในในวันนั้นมีหลายเนื้อครับแต่ว่าเนื้อที่พิเศษที่สุดก็มีเนื้อนี้เนื้อเดียวฮะก็คือเนื้อที่พิเศษมากกว่าเพื่อนกรรมวิธีกว่าที่จะได้มาพุทธาภิเษกเนี่ยใช้เวลานานแล้วก็ใช้หลายๆขั้นตอนมากกว่าเพื่อนฮะก็คือสมเด็จพ่อองค์ปฐม เนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินนะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินนะฮะ พิมพ์ใหญ่ครับผมพิมพ์เล็กฮะณตอนนี้ ต้องบอก เอฟ ซี ว่าถ้าใครต้องการจริงๆตอนนี้หายากเออไอหาไม่ยากแต่ราคาสูง ราคาสูงขึ้นมากกว่าเดิมที่พ่อพราหมณ์เคยเช่าบูชามาตั้งเยอะนะฮะเยอะมาก <laughs> ดังนั้นที่ใครที่มาเคยบูชาพ่อพราหมณ์ราคานั้นไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ราคาสูงจริงๆฮะแต่ว่าก็ว่าเป็นเคสๆไปนะครับผมนะฮะว่าเป็นเคสๆไปถ้าใครต้องการจริงๆพ่อพราหมณ์ก็จะหามาให้นะฮะแต่ก็จะบอกว่าราคาสูงนะครับแต่ถ้าราคาแบบเบาๆเออไม่สูงเท่าไหร่ฮะอันนี้โอเคต้อง แบบธรรมดาครับผม สมเด็จองค์ปฐมนะฮะนี่นะครับ เนื้อ เขียวเหล็กไหลนะฮะแบบธรรมดาไม่ใช่หน้ากากเงินนะฮะพิมพ์ใหญ่นะฮะนี่พิมพ์ใหญ่นะฮะ สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนื้อเขียวเหล็กไหลนะฮะ แบบไม่ไม่ใช่หน้ากากเงินนะฮะอันนี้โอเคราคาประมาณหนึ่งฮะราคาพอจับต้องได้นะฮะราคาก็ไม่ถึงกับทำให้เราสะดุ้งนะฮะพอดีพอดีนะครับผมพอดีพอดีพองามนะฮะพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่นะฮะด้านหน้านะฮะนี่ด้านหลังนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมนั่งบน บัลลังก์บัวนะฮะด้านรอบๆข้างนี้นะฮะก็รอบๆข้างนี้นะฮะจะเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะฮะซึ่งเขียนโดยอักษรขอมนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนี้ตรงกลางนี้จะเป็นยันเกราะเพชรนะฮะด้านข้างๆนี้จะเป็นพระคาถาเงินล้านนะด้านล่างก็จะเขียนว่า พระครู ดรเวลาการจนธรรมวัดท่าขนุนนะครับผมสมเด็จพ่อองค์ปฐมด้านหน้าก็จะเขียนว่าสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะนี่คือเนื้อเขียวเหล็กไหลพิมพ์ใหญ่ครับ ราคาโอเคฮะราคาคำว่าโอเคหมายถึงว่าไม่สะดุ้งอ่ะไม่ถึงไม่ถึงกับทำให้เราสะดุ้งอ่ะ <laughs> แต่แต่ต่อไปก็อาจจะสูงกว่านี้เหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะฮะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าพระยิ่งเหลือน้อยราคาจะสูงนะฮะ แต่แต่สมเด็จพระองค์ปฐมเนื้อ เขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินเนี่ยนะครับดูนะฮะโอ้ย อุ้ยนะเนื้อเขียวเหล็กไหลนะครับหน้ากากเงินนะฮะ ก็เป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมนั่งบนฐานบัลลังก์บัวนะฮะทรงเครื่องพระจักรพรรดิหรือทรงเครื่องพระนิพพานนั่นเองนะครับผม นะฮะด้านหลังก็เหมือนกันครับเนื้อเขียวเหล็กไหลนะฮะ หน้ากากเงินนะฮะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูดรวิลาการจนะธรรมปลุกเสกเดี่ยวสามวันสามคืนนะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมมาเมตตาสงเคราะห์พุทธาภิเษกให้ตลอดทั้งสามวันสามคืนนะครับผม หายาก แต่ถ้าใครได้บูชาขึ้นคอแล้วเนี่ยองค์เดียวท่องได้ทั่วโลกนะฮะถามว่าพุทธคุณมีอะไรบ้างไม่มีประมาณนะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมท่าน บอกกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กบอกว่า เออก็ทำให้อย่างเต็มที่แล้วนะ ทำอย่างดีที่สุดนะ เอาแบบชนิดที่ว่าไม่สามารถจะมีใครทำได้แบบนี้ อำนาจพระบารมีแห่งสมเด็จพระองค์ปฐมมีมากประมาณใดซึ่งเป็นเปรียบเสมือนกับพระพุทธบิดาประจุพลังนะฮะพุทธคุณพุทธานุภาพอยู่ที่สมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์รุ่นนี้นะฮะอย่างเต็มที่ดังนั้นใครที่อยากจะเอาไว้บูชาหรืออยากจะมีบูชาหรือยังไม่มีนะฮะ แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับหลังไมค์นะฮะเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ